If you like that, check this out.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ Facebook กลุ่มแล้วก็ IG นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเย็น เอาแล้ว2แข้งพรีเมียร์ลีกถูกเสนอขายให้บาร์เซโลนา2ดาวเตะชื่อดังของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ตกเป็นข่าวถูกเสนอขายให้กับทีมเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาในช่วงซัมเมอร์นี้ วันที่ 13 พฤษภาคม 63 มุนโดดิปอร์ติโวสื่อดังของสเปนตีข่าว ปีแอร์อเมริกโอบามยอง กองหน้าทีมชาติกาบอง และเอ็กตอร์เบเยริน แบ็คขวาทีมชาติสเปน ดาวดังของปืนใหญ่อาร์เซนอลถูกเอเย่นของตัวเอง เสนอปล่อยตัวให้กับทีมเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาสโมสรแกร่งแห่งศึกลาลิก้าสเปน ทางนี้โอบามยองจะหมดสัญญากับอาร์เซนอลหลังจบซีซั่นหน้า และไม่มีทีท่าว่าจะต่อสัญญาฉบับใหม่ ส่งผลให้ปืนใหญ่ อาจยอมปล่อยตัวหลังจบซีซั่นนี้ ดีกว่ารอที่จะเสียไปแบบฟรีๆ ขณะที่เบเยรินนั้นเคยเป็นเด็กปั้นของบาร์เซโลนาส่งผลให้ทีมดังแห่งลาลิก้าต้องการดึงเขากลับไปสู่ถิ่นคัมป์นูอีกครั้ง อย่างไรก็ตามบาร์เซโลนากำลังชั่งใจ เพราะพวกเขาก็เล็งเลาตาโรมาติเนสกองหน้าทีมชาติอาร์เจนตินาของอินเตอร์มิลานไว้ด้วยเช่นกันสำหรับโอบามยองวัย 30 ปีซัดไปแล้ว 17 ประตูกับอีก1แอสซิสต์จากการลงสนาม 26 นัดในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ ส่วนเบเยรินวัย 25 ปี ลงเล่นในลีกไปแล้ว 8 นัดทำได้ 1 ประตู เนื่องจากมีปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวน ผีปืนสิงจ้องดูดกลางดาวรุ่งเซลติก ดานิเอลเคลลี่กองกลางดาวรุ่งของเซลติกกำลังเนื้อหอมสุดขีด เมื่อได้รับความสนใจจากเหล่าทีมดังในพรีเมียร์ลีกไม่ว่าจะเป็นแมนยู อาร์เซนอลและเชลซี หนุ่มน้อยวัย 15 ปี สร้างชื่อขึ้นมาในซีซั่นนี้ โดยได้รับความสนใจจากแมวมองของหลายทีมดัง ซึ่งเขาดูโดดเด่นกว่าดาวรุ่งในวัยเดียวกัน ตามรายงานจากการ์ดโกไทม์เปิดเผยว่าเคลลี่ซึ่งเป็นดาวดังในทีมระดับ U15 ไปจนถึง U18 กำลังได้รับความสนใจจากทั้งผีแดง ปืนใหญ่และสิงห์บลู นอกจากนี้พวกเขายังเสริมเพิ่มเติมว่า เขายังถูกจับตาจากเลสเตอร์และสเปอร์อีกด้วย คาดว่ามิดฟิลด์ box to box รายนี้จะเป็นอีกหนึ่งความสูญเสียครั้งใหญ่ของเซลติก หลังปีก่อนก็เพิ่งจะเสียเลียมมอริสันกองหลังอนาคตไกลไปให้กับบาเยิร์นมาแล้ว เซบยอสยังตั้งเป้ากลับไปสร้างชื่อกับราชัน ดานี่เซบยอสกองกลางตัวยืมของอาร์เซนอลยังวางเป้าหมายในการกลับไปประสบความสำเร็จกับทีมราชันชุดขาวต้นสังกัดที่แท้จริง มิดฟิลด์วัย 23 ปี มาค้าแข้งในทีมเอมิเรตสเตเดียมซีซั่นนี้ด้วยสัญญายืมตัว โดยมีผลงานลงเล่น 24 เกม ทำไป 1 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์ทุกรายการ อย่างไรก็ตาม เจ้าตัวยังยืนยันคำเดิม ว่าหวังกลับไปค้าแข้งในถิ่นซานติอาโกบาร์บิวและประสบความสำเร็จให้ได้ ผมมีความสุขดี และผมยังมีสัญญากับทีมราชันชุดขาว เซบายอสกล่าวผ่านเดปอร์เตสกูอาโต ผมอายุ 23 ปี ตอนนี้ผมรู้สึกถึงความเป็นนักเตะมากขึ้น และผมเตรียมพร้อมกับความท้าทายใดๆที่จะเข้ามา สำหรับเซบายอสย้ายจากเรอัลเบติสมาค้าแข่งกับทีมราชันชุดขาวเมื่อปี 2017 ด้วยค่าตัว 18 ล้านยูโร โดยมีสัญญากับทีมถึงปี 2023 พาเลอร์เผยเวนเกอร์โดดป้องปิแรสหลังกำลังโดนไร้วิจารณ์ ครั้งหนึ่งอาร์แซนเวนเกอร์เคยบอกให้ผู้ช่วยของเขาหุบปาก เมื่อเขาพยายามวิจารณ์อดีตตำนานอาร์เซนอลโรแบร์ต ปิแรสในช่วงระหว่างการซ้อม เรพาเลอร์ซึ่งเคยเล่นเคียงข้างกับปิแรสถึง 4 ปีได้ย้อนความ วิธีที่เวนเกอร์กระโดดเข้ามาปกป้องตัวรุกจากแพทไรท์จำที่แพทไรท์บอกกับโรแบร์ต ปิแรสได้ไหม ถ้าผมเห็นคุณตกใจกับการเข้าสกัดอีกครั้งนะ หลังจากนั้นเวนเกอร์ก็เข้ามา เงียบไปเลยแพททำดีมากปิแรสพยายามไปกับบอลต่อไป เขารู้ character ของเขา เขารู้ว่าหากคุณเข้าไปที่เขา เขาต้องเข้ามาปกป้อง และอาจไม่ได้ต้องการบอล ไม่ได้พูดเล่นสองอดีตแข้งปืนแนะสร้างรูปปั้นเชิดชูเวนเกอร์สองศิษย์เก่าในยุครุ่งเรืองของทีมปืนโต ชี้ว่าอาร์แซนเวนเกอร์ควรมีรูปปั้นที่หน้าสนามเอมิเรตสเตเดียมเพื่อเชิดชูเกียรติยศที่เคยทำมาตลอด 22 ปี วันที่ 10 พฤษภาคม 63 มาร์ตินคีโอนและเรพาเลอร์ อดีตสองนักเตะชื่อดังของอาร์เซนอลออกโรงเชิดชูอาร์แซนเวนเกอร์พร้อมชี้ว่าควรได้รับการยกย่องอย่างเป็นรูปธรรมจากสโมสร กุนซือชาวฝรั่งเศสวัย 70 ปี พาทีมปืนโตก้าวขึ้นมาเป็นทีมชั้นนำของพรีเมียร์ลีกตลอด 2 ทศวรรษ โดยฟาดแชมป์พรีเมียร์ลีกไปแล้ว 3 สมัย และ FA คัพอีก 7 สมัย รวมถึงพัฒนาระบบเยาวชน จนเป็นที่ยกย่องไปทั่วยุโรป ซึ่งล่าสุดคีโอนเปิดใจผ่านเดลี่มิเรอร์ว่าก่อนที่เขาจะเข้ามาเราจบที่ 10 4 12 และ 5 ในพรีเมียร์ลีก แต่หลังจากนั้นเขาพาเราคว้าแชมป์ไปถึง 3 สมัย ด้านพาเลอร์กล่าวเสริมว่านั่นคือเหตุผลที่เขาสมควรมีรูปปั้นหน้าสนาม เขาคือคนที่สร้างเอมิเรตสเตเดียม เขาคือคนที่มีความมุ่งมั่น และบอกว่าไฮบิวรี่ที่เรารักมันยังไม่ใหญ่พอ สำหรับอาร์แซนเวนเกอร์มีสถิติการคุมทีมอาร์เซนอลตลอด 22 ปีที่จำนวน 235 นัด และปัจจุบันดำรงตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายพัฒนาฟุตบอลของฟีฟ่ากับบ้านเก่าบาเลนเซียเล็งดึงเอเมรี่กับรางกู้วิกฤตสโมสร มาก้าสื่อใหญ่จากสเปน รายงานว่าสโมสรบาเลนเซีย ทีมในระดับลาลิก้ากำลังพิจารณาเตรียมทาบทามอูไนเอเมรี่อดีตผู้จัดการทีมปารีสแซงต์แชร์แมงและอาร์เซนอลกลับไปร่วมงานกันอีกครั้ง กุนซือวัย 48 ปี เคยทำหน้าที่เฮดโค้ชให้กับทีมไอ้ค้างคาวเป็นเวลา 4 ปี ตั้งแต่ปี 2008 ถึง 2012 โดยสามารถพาทีมเข้าไปเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ แม้ว่าจะไม่สามารถคว้าแชมป์ใดๆได้เลยก็ตาม ปัจจุบันอัลเบิร์ต เซลาเดสทำหน้าที่เฮดโค้ชของทีมบาเลนเซีย และมีสัญญาอยู่กับทีมจนถึงปี 2021 แต่สถานการณ์ในตอนนี้ไม่ค่อยสู้ดีนัก เนื่องจากพวกเขากำลังรั้งอันดับ 7 ของตารางคะแนน อยู่ห่างจากพื้นที่ยูโรปาลีก 3 คะแนน ซึ่งคาดว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงโค้ชหลังจบซีซั่นนี้ หากไม่สามารถคว้าโควต้าฟุตบอลยุโรปได้ ทีมไอ้ค้างคาวนั้นมองว่าด้วยประสบการณ์และโปรไฟล์ของเอเมรี่จะสามารถช่วยให้พวกเขาสามารถกลับคืนสู่การเป็นทีมระดับท็อปของสเปนได้อีกครั้ง หลังจากที่เจ้าตัวเพิ่งโดนอาร์เซนอลปลดออกจากตำแหน่งเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว RVP เผยป่าคือเหตุผลโยกซบผีเชื่อเสมอว่าตนเป็นแชมป์ได้ โรบินฟานเพอร์ซี่ อดีตกองหน้าของอาร์เซนอลเผยว่าเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันคือปัจจัยชี้ขาดที่เขาตัดสินใจย้ายมาร่วมทีมแมนยูแทนที่จะเป็นแมนซิตี้หรือยูเวนตุส ดาวเตะดัชแมนย้ายจากอาร์เซนอลมาอยู่กับผีแดงด้วยค่าตัว 22 ล้านปอนด์ในปี 2012 และพาทีมคว้าแชมป์ลีกสูงสุดสมัยที่ 20 ด้วยการยิงไป 26 ประตูในปีแรกในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ด เฟอร์กูสันทำสิ่งที่แตกต่างสำหรับผม ในตัวเลือกของผมที่จะเลือกแมนยู ฟานเพอร์ซี่กล่าวกับพรีเมียร์ลีก เพราะแนวทางของผู้จัดการทีมที่เขาเป็น เรื่องราวที่ผมได้ยินมา เพราะผู้เล่นที่อยู่ที่นั่น ผมต้องการเอาชนะจริงๆ และเมื่อผมมองไปที่กิก คาริก สโค วีดิต เฟอร์ดินานด์พวกเขาคือผู้ชนะทั้งหมด พวกเขาชนะทุกๆอย่าง ผมต้องการชนะเช่นกัน ผมต้องการที่จะเป็นส่วนหนึ่งในนั้น ผมอยู่ในช่วงที่สมบูรณ์ในชีวิตของผม สถานที่ที่ผมรู้ว่าเหมือนจะเป็นผู้ชนะ แต่ผมก็ไม่ได้เป็นแบบนั้น ดังนั้นผมอยากจะชนะ ผมต้องการไปทีมที่รู้ว่าจะชนะอย่างไร